เรียบร้อยพี่น้องมากินข้าวกับประธานฮ่างวันนี้ แล้วก็ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวเกิบโบกนะครับ นี่ฝากติดตามด้วยนะครับ บริการคนใหม่ประธานฮ่างนะครับปอบดำนะครับ แล้วก็ทีมงาน วันนี้เรามีเมนูอันนี้ป่นปลาทูนะครับ แจ่วเห็ดเฟียงนะครับ เห็ดฟางพี่น้อง แล้วอันนี้แกงอ่อมไก่นะครับ ไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้ออืมใส่บวบ
หมก
อันนี้
มกเขียด
หมกเขียดนะครับ
หมกเขียด
นี่พี่น้อง
โอ้ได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 ้
หิวข้าวแห้งเนาะ
หมกเขียด
เอา
น่ากินมาก
กินง่ายๆพี่น้องอีสานบ้านเฮาเนาะ
บ่ต้องอย่างมากมาย
กินพอนอนรับนี่แหละไม่ต้องอย่างมากมายพี่น้องกับผักกาดอ่ะงัดเห็ดเพียงเลย
ให้เขากินอิ่มให้เขากินอิ่มก่อนมันอย่างวางแต่บ่เป็นตากล้องครับ
เออ ตากล้อง
กินทีหลัง
เห็ดเห็ดฟางนะครับแจ่ว
หมกเขียดมาได้ใส่นะฝั่งลาวพี่น้องฝั่งลาวมาฝากบ่ตาม
อืม แม่เฒ่าค่อยมุก
อ๋อ
หอยตามนี่มันหมกเขียด
หมกเขียด
ค่อยไปการมื้อนั้นเด้
ก็
อืมแน่นอนว่ะ
ด้วยกัน
อืมแซ่บกว่าหมกป่าเว้ย
ต้องเห็นมันไปไปไปตลาดที่ห้าง
หืม
ไปหน้าตลาด
ป่นปลาทูนะครับอ่ะอีกจะคำกับพี่น้องเลยตากล้องหรือกลืนน้ำลายแล้วป่นปลาทู
อืม
พักห่างมัน
จึงเฮียงแม่เฮ้ยห่วย
เกี่ยวเขียด
อืม
มุก
อืมเพราะว่าหมอแซ่บบ่
เห็ดเฟืองเจียวเห็ดฟางพี่น้อง
ยังไงเขาเบื่อมันแซ่บ
โอเค สำบายดีเจ้า
อืม